บัดทีนี้นะครับผม เราก็เยี่ยวล่ะครับผม จักเยี่ยวงัวให้เยี่ยวม้าเนาะ บัดนี้เนาะ เอาไข่ลงไปแช่พี่น้อง เอาไข่ลงไปแช่ในเยี่ยวนะครับผม ใส่เกลือลงไปพี่น้อง หมักไว้ประมาณจัก 4-5 คืนนี่ล่ะ พอมันถืกกลิ่นจักหน่อยแล้วก็มาต้มนะครับผม เบ้าไว้ บาดนี้สิบ่เหม็นกุยคักเป็นหยังติเนาะ บัดนี้เนาะ เอาใส่สมุนไพรเข้าไปจักหน่อย กันเหม็นกันกุย เอาเทิงคนเทิงบีบดังมานี่ โอ้ย สิกินได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ ไข่เยี่ยวม้าพี่น้อง ไข่เยี่ยวม้า เอาทุบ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  ให้กลิ่นมันเข้าไปทางในจักหน่อย พอสิได้ถืกกลิ่นว่าเป็นไข่เยี่ยวอีหลีว่าซั่นว่า เอามาเทพักน้ำไว้นะครับผม บัดที่นี้นะครับผม ขี้ถ่านไฟแดงๆ แล้วบาดนี้เรา โอ้ ซุ่มหิวข้าวจักหน่อยแล้ว เอานี่ เอาไข่เปียกไข่ที่ทุบเอาหั่นนะครับผม เอามาแช่ใส่กับขี้ถ่านไฟนะครับผม แล้วก็เทน้ำลงไปแล้วพี่น้องเด้อ สดฮ้อนๆ ว่าซั่นว่า โอ้ ส่งหิว ส่งคอแห้งว่าซั่นว่า เอา ก่อนสิกินนะครับผม เอาบัดที่นี้นะครับผม เราก็จะมาซดลองเบิ่งซะแล้ว มันว่ารสชาติเป็นจังได๋ ถืกกลิ่นเยี่ยวนี่ โอ้ย คือบ่กุยเป็นหยังติเนาะ เอา บัดที่นี้นะครับผม นี่นะครับผม ไข่เยี่ยวพี่น้อง ไข่เยี่ยว โอ้ บ่ทันได้ฮอดเยี่ยวดอกข้อยว่า บ่ทันได้ฮอดเป็นเยี่ยวจ้อยว่าก็ซัดก่อนแล้ว โอ้